โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องแดดกำลังออกพี่น้อง โอ้สแลมน้อยตัดหญ้าหวานหญ้าเข้มหัว ทางในพ่อไอเที่ยวตัดทางนอกสแลมน้อยเป็นคนตัดแถวนี้ แถวข้างหัวตัวเองนี่แหละเนาะพี่น้องบ่ให้มันหก ยืมจักตัดหญ้าน้ำหมูมาตัดมือหนึ่ง แล้วก็เอาไปส่งเพิ่น ข้างนอกนี่ตัด ข้างหัวตัวเองอ้อมอ้อม ทางหน้าทางเบิดคู่ข้าง ชี้ย่างไปลิ้นเฮือนไม่ธรรมะพี่น้องแล้วเลยได้พี่น้องป๊อดโตเดี๋ยวมานะงามงามอองตองอยู่ ใส่อัน ลูกติ่งแล้วเบิดเลย ผักอะไรพี่น้องหลังเดียวในคุ้ม ที่แบบ พอดีงามนะพี่น้อง หลังเดียวในคุ้ม หมู่บ้านสายบุญเลยพี่น้องเอ้ย ผักอะไรงามสาวเล็บน้อยว่างามอันนี้ งามคัก ว้าตัวพี่น้องเอ้ยผู้ ผักอะไร น้องๆคือสิไปโรงเรียนเบิดแล้ว คือสิมีแต่ไม่ธรรมะอยู่ ป้าตัว สาวเล็บน้อยก็มาลิ่นอยู่ห่างบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ป้าคักอะไรผู้ สีก็งามพี่น้องเอ้ย หาเห็นยังเนาะดังกกตกตะเกียกอยู่
กินเห็ดอยู่นี่แหละ
ป้าเลี้ยวมาแต่เฮือนท่านน่ะงามงาม ว่าเลี้ยวมาแต่เฮือนน่ะแบบเวลากลางคืนจะเปิดไพ่น่ะงามจะได้คือว่าโอ้ยเบิดคุ้มมีแต่หลังเดียวนี่แหละวะ
เออเป็นคุ้มมีแต่ลังเดียวนี่แหละปะ
<laughs> ป้าพี่น้องมาลินอยู่ของบ่ได้ถ่ายคลิปมาเบิ่งวันนี้เพิ่นแล้วเลยสบายดี
โดยสบายดี
ป้าตัวคักอะไร
ไว้น้ำมันนี่อันน้ำหมอกอนามัยหกเหือจะเสียได้บ่
น้องๆ งามแล้วงามแล้วพี่น้องมึงในทั้งลุ่มกะกบละเอียดคักคือหยังนี่ได้ผู้
เออ กบละเอียด
กบละเอียดคักอะไร
หมอกอนามัยเมียนน้ำมันนี่แล้วหกเหือจะได้
ป้าตัว เด็กๆเด็กน้อยเพิ่นก็ไปโรงเรียนแหละเนาะ
ไปโรงเรียนเลย
มื้อนี้มื้อเข้าโรงเรียนป้าคักอะไร
เตะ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 
ตัว เลียวมาแต่เฮือนนะเลียวมาอยู่ได้กลางคืนนะ
อาดบ่
เออ อาด ขนาดสีนี่เลียวมาคือว่าคักเนาะอ่ะ
คันทาสีแห้งขักแล้วเนาะ
แม่น
ใส่ ประตู
ยังแต่บ่ทันทาลูกติ่ง
อันทาประตู
ใส่สีน้ำมันให้สีงามแล้วก็ใส่สี ลูกติ่ง
อันประตูอัน ออกมาก็ใส่สีน้ำมันแต่ว่า
คักอะไร สีน้ำมันมันก็งามนั่นแหละ
แล้วก็อัน
ตัว คัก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 พี่น้องเอ้ย แล้วเบิดคักแล้วบ่นี่นะ เรือยังสิมาอยู่สั่งมื้อนี้นะ
บ่ได้มาแล้วแล้วเบิดเลย
แล้วเบิดเลยเนาะ
แล้วเบิดเลยเด้
คักอะไร
แต่น้ำไม้แล้วมื้อนี้ น้อย
เรียวมาน่ะพอดีงาม พอดีงามหลังเดียวในคุ้มพี่น้องเอ้ย ใส่ไปเห็นเสื้อล่านั่นนี่นะงาม
มาทีหลังดาหัวติ
<laughs> แน่นี่พี่น้อง มาอยู่
มาทีหลังเลยเพิ่นให้งาม
น้ำลังหมู่แล้วเพิ่นให้งามบ่ มาอยู่ทั้งเจป่าเบื้องนี้พี่น้องเอ้ยพอได้มีหมู่ใส่เล็บน้อยกะ เพิ่นมาอยู่ทางนี้ให้ก็อุ่นใจแล้วเธออยู่กับลูกสองคนก็ย่านและทางนี้ผัด
บ่ย่านมันหลายคนนั่นนี่
<laughs> เดี๋ยวนี้นะบ่ย่านแล้วเฮาก็ได้
คำมาแล้วหลักไหลโพดอีก
จังหน่อยเขาเลิกมาแต่โรงเรียนนี่แฮงคักเนาะ
คันมาแต่โรงเรียนเลย พังแหน่พังแหน่ก็บ่ได้พังเลย
<laughs> ไอ้เที่ยวก็มาพี่ เอิ้นเขาแล้วจังหน่อยเขาเรามาส่งเพิ่นแล้วเขาข้านเอาเพิ่น
เออ
ไปบ่ทันเขา
เพิ่นน้อยกว่าหมู่
มาพี่มาลิ้นนะไอ้เที่ยวพี่เพิ่นว่า คักอะไรพี่น้องเอ้ย งามงามงาม สังกะสีทั้งข้างเพิ่นก็ออกไกลเติบนะนี่มันก็สิบ่พะเขาดอกเนาะ ขอบแคบหมู่นี่ คักอะไร เฮ็ดกินพี่ชังตอนเช้านะ
เล็กน้อยกินนั่นนี่ ต้มนะ ต้มเส้นต้มนะ ของเหลือแต่ว่านี่
เอาอุ่นอุ่นอุ่นกินแล้วก็ไปโรงเรียนเลยเนาะ
ไป เอ้ยบ่ยากดอกมันไม่แล้ว
เห็นผักหอมป้อมอันผักหอมเปเฮาบ่เจ้าให้เฮาไปปลูกไปยามได้ป๊อดโต ว่ากายฮอดคืบความงามนะ
เออ
งามแต่แท้ยังบ่ทันเด็ดกินจักเทื่อได้เขาแพงอยู่ <laughs> ไปปลูกใหม่
มัน แพงถือแต่แพงดอก
ของเฮานี่แหละปลูกไปพะเวิงเดียวนั่นก็งามแต่แท้
ก็บ่ได้ค่อยกินแม่นบ่มีแนวใส่
มันบ่มีแนวใส่เนาะ นี่กกมัน
บ่มีแนวใส่
เป็นขุดมันออกจากนี่ มันเฮานา ตัวทางหลังเฮือนนั่น จักเดือนก็มันเป็นหัวนะมันนะ3-4 เดือนบ่
3 เดือน4เดือน
ยัด4เดือนจังสิขวัดลงเบิ่งเดือนหน้าฮอด4เดือนแหละ ตัวมันทางหน้าทางหลังเฮือนนี่นะแล้วก็สิเปลี่ยนหาเปลี่ยนมันคันหัวมันงามอยู่ก็สิเอาอันเก่าหั่นแหละปลูก คันหัวมันบ่งามก็
เออ
ไปหาอันใหม่
ก็เบิ่งแหน่อันมันหา
มันคันมันแซ่บหั่นนะ
เออคันมันแซ่บ
คันมันหวานนี่ก็ จังแหละคัน
เบิ่งในมัน
เฮาขุดขึ้นมาใหม่ๆมันก็บ่หวานเลยเขาว่าเอาปะไว้
เบิ่ง ในมันก็คือว่า แลบแท้ๆมันอะไร
หรือมันเป็นสายพันธุ์ ใดเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
นะ
เบิ่งหัวมันซะก่อนคันมันหวาน เขาว่าขุดแล้วก็เอาไว้ซะก่อนจัก3 มื้อหรือ7 มื้อพุ่นจังกินมันจังแซ่บคือมันเผาหั่นแหละเนาะ
แม่นเลย เออ
เอาไว้มันเหี่ยวมันจังแซ่บ
ขุดมาแล้วกินโลดแล้วมันบ่จักว่า
มันบ่หวาน
มันแซ่บ ปลูกเป็นผืน
เฮือนงามพี่น้องเอ้ยพุ่นละกบคักยังแต่ ถ่ายซีนี่ก็แฮงงามคัก บานประต่างประตูก็ได้ กบคักอะลีละเอียดคักอะลี ไม่เศษมันคือไว้เฮ็ดเตียงพี่น้อง เฮ็ดเตียงเฮ็ดห้าน เฮาว่าพ้นช่างมาเป็นแนวนี้เมื่อคืนนี้อยู่ซื่อๆพัดว่า เพ่งว่าสั่นเมื่อคืนนี้ก็ได้
คือมันเป็นนั่นเนาะ
ใครแต่ผ้าบ่แตกบ่ห้องเนาะ
ตั้งมาเทลงเทลงคือทงผ้าลุนี่ เป็นตาญาติ
<laughs> แห้งอหลีได้เมื่อคืนนี่นะ
ย่านคือขาวขาวเขาขิวนะ
บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งบ่ซะทางเทิงนะ ขึ้นมัดอันมัน
ขึ้นไปยังบ่ได้อนามัยมันนั่นลง
บ่อันว่าคันฝนตกแล้วมันก็ทดสอบหลังคาเด้มันก็คันมันมีบ่หัวมันก็เห็น
โอ้ยใครสิลุกไปเบิ่งก็คือ
<laughs> ก็เห็นห้อยน้ำเลย
มันได้ขึ้นนะแต่เช้า
มันหัวก็แจ้งการแจ้งสร้างแล้ว <laughs>
บ่หัวติ
เขายิงดีอยู่บ่หัวดอก ใส่น็อตตัวมันมีอัน มีอันนั้นห้องหั่นดิ มีหัวห้องมันน่ะมันบ่หัว มันมีน็อตเป็นรุ่น คักอะไรพี่น้องเอ้ยพอดีมีเกยทางหน้าแนวนี้ยามร้อนนี่นอนทางนอกอันนี้ก็ได้ สบาย
เออ แล้วข้างนอกบ่ย่านแล้วมันสูง
มันนั่นแหละยังวะ ก็ตัวพูดว่าผลคืนนี้แห้งก็แห้งแต่แท้ ลูกให้แล้วลูกให้แล้วบาทนี้ พี่แม่อยู่เฮือนธรรมะพี่ เฮ้แม่อยู่เฮือนธรรมะพี่ ให้หาละบาทนี้เมื่อก่อน กำลังเว่ากับแม่ธรรมะอยู่ลูกเพิ่นให้เวิกเวิกแล้วป่านนี้ เพิ่นนอนอยู่ในบ่อน มาเฮือนหลายเที่ยวเพิ่นให้พี่น้องบัดเสลบน้อยมาฮอดเพิ่นแอวแม่ว่าอยากไปเฮือนธรรมะป่านนี้ ไปเบิ่งเฮือนงามแม่ธรรมะเฮือนเอ้ยหมุกเอ้ยผลเด้อ เบิ่งเฮือนน้องนาง ย่างเข้าไป ถ้าหญ้ามันเปียกมันยังมีน้ำหมอกอยู่เพิ่น ย่างเข้าไปส่งสิเปียก เอวอยากมาเฮือนแม่ธรรมะพี่น้องนี่เพิ่นเคยมาลิ้น มันใกล้กันเพิ่นย่างมาเองลางเทื่อมาลิ้นน้ำน้องหมกน้องพล ไป ในสวนแล้วนะเราบ่ให้หญ้าขึ้นคันเราได้ครัวออกแล้วนะบ่มีสิทธิ์ขึ้นหญ้านะพี่น้อง <laughs> เราก็เล็มอยู่หั่นแหละ ถึงบ่ทันได้ปลูกหยังเราก็เล็มไว้ แล้วปลูกแล้วบ่จักเฮ็ดนานพักเลย ให้อยากมาแล้ว หันเมื่อแม่ว่าสิบ่ได้มาแหละเมื่ออะไร เพิ่นว่าอยากมาเฮือนธรรมะเพิ่นว่า ปลูกแล้วบ่กกผู้บ่นกล้าไว้นี่บ่
เออได้ฉันนั่นแหละ
เพิ่นกล้าเองเพิ่นกกผู้ คืนอยู่ดอกอันนี้กำลังคืน ใช้ลักไม้แก่นแล้วนี่แหละจังหน่อยก็ขึ้นเลย ลืมถามไม่เท่าไรพรเพิ่นออกมาเพิ่นผู้เฮือนเพิ่นหลายลืมให้เพิ่นเอามาให้ กล้ามาไว้ปลูกทางหน้าเฮือนหั้นนะ ปลูกกกผู้มันจังผู้มันจังขึ้น
มันตายแล้วก็ เมื่อจากที่หาออกมา
อันได้เห็นบ่เฮือนงามนะเทว งามบ่เฮือนน้องผลเอ้ยหมุกเอ้ยผลนะ เมื่อฮอดเพิ่นว่าให้อยากมาอีก ย่างลิ้นย่างลิ้นผู้
ไอ้หมกเราขึ้น
เอ้ยหมุกเราขึ้นเฮือนดิคันใดเฮือนเพิ่นบ่มีคันใดเฮือนเจ้าบ่มีคันใดเฮือนเอ้ยหมุกมีคันใด <laughs> คันมันอยู่เฮือนตัวเองมันสิบ่ขึ้นมือละ10 20ลบพุ่นภาษา อันเด้คันใดเฮือนฮะเห็นบ่
คนใด เพื่อน
ในธรรมะเราเมียนเฮือนเราเลยผู้ เราเมียนไม้ไว้เฮ็ดเตียง เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียง
ได้โค้งหางมันบ่มีแป้น
ในโค้งห่างมันอยู่ดอกจักหน่วยหนึ่งเตียงพอได้นั่งพอได้ตั้งเครื่อง
เราแป้นมันมืดเด้
ได้แต่โค้งมันนั่นแหละเนาะ
โค้งมันได้อยู่
ยันไปหาซับภาคใส่อยู่ดิ <laughs> ไม่ใช่หาไม่ให้บ้านแถวหน้าอยู่เลย นะบ้านก็ กุ้มหลายปีอยู่กันภาคกันนะ กันได้เสน้ำนะ
โอ้ยหอดปีเดียวเฮือนน่ะนะก็บ่เห็นนะ
กันได้ ว่ากันได้เสน้ำได้
หาไม่เหี้ยไม่ห่าน่ะก็ยังบ่เห็น
หากมันบ่หึงในมันปวกลายแถวนี้นะ
ปวกหลายปวกทั้งปวก
กระเชิญอยู่มันก็ยังลืมขึ้นได้กระเชิญคือเฮือนที่เขาเจ้าบ่อยู่บ่นอนมันสิบ่
เพื่อนบ่อยู่ให้กระเต็กแล้วอันนี้มันยังซิ่งกิน
เบิดบ่
มันหลายโพด
เฮือนเขาประบุญนำเราบ่ได้เข้ามาเฮิงๆเข้ามา มันบ่ลืมขึ้นบ่ว่า
เจ้าอยู่เตาถ่านติ บอก
ฮะ
เจ้าอยู่เตาถ่าน
เราอยู่ตะทานนั่งเถื่อก้อนชินเพื่อแล้วเราเข้ามา เก็บใส่ธรรมะนะแม่
เก็บไม้เก็บตอกไง
มันจะเก็บทำไม
อนามัย
อนามัยทำไมฮะ ขี้แกบขี้เกิบนี่มันแดดเลยแล้วจังหน่อยแล้วก็เก็บออกเบิดเลยนี่ ไปถิ่มอยู่อัน น้องขี้ตม
ไปถิ่มอยู่กับบไดอันนั้นมันยังเปื้อนอยู่นั่น
ซึม มันหัก โยมันกับเปื่อยแหละขี้เก็บมันก็แล้วมันก็แวบลงน้ำหั่นแหละ
เนาะ แล้วมันก็แวบลงคือว่า
มันบ่แม่นอันนั้น
ยังสีกวดออกแล้วมันสูงตึงหยึง
แม่นหั่นแหละ ถ้าแม่น คันเผาถ่านกับมันกระทืนเลยมันน้อย
โอ้กระเทินแต่ซักก็สิมาก็เว้นมาเอา
เป็นประธานมาเอาบ่ ถ้าเร่งแล้วมากวาดเอา
ก็ว่าซื่อๆแล้วก็มาแปะมาแปะอยู่บ้าน
<laughs> จูดใช้พักก็บ่ได้บ่
บ่
บ่งามบ่ มีแกบอยู่เนาะมีแกบข้าวอยู่ บ่อยากเมื่อก็ชวนเมื่อเลยพี่น้องบ้านนี้ก็เลยว่าสิได้ มาเฮือนเลยได้บ้านนี้ <laughs> แต่เล็บน้อยก็ตัดหญ้าแล้วเลยแถวนี้ ทางในนะพอไอ้เที่ยวเป็นผู้ตัด ทางนอกแต่เล็บน้อยมาตัดทางนอกอันนี้ หัวหาวกับพี่น้องก็ยัง วิดผลนี่แหละยังสิแปลง
แมวมาจากไหน
มันยามผลมันดอก ไปเข้าในเฮือนพี่ ยังแต่สีลกหญ้าในสวนผักนั้นผักออกอะไรพี่น้องมื้อนี้ หักมันเปียกเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้ง โอ้ตัดหญ้าแล้วเบิดแล้วทั้งผู้
เลิกเข้าบ้าน
ตัดแล้วเบิดแล้วยังแต่ในนานผักสามนานอันนี้ ลกผักออกเบิดแล้วก็สิ เอาหญ้าออก ใหม่ เบิ่งทางหลังเฮือนกับพี่น้อง ผักดอกกระเจียวก็ได้เก็บกินอยู่พี่น้องเอ้ย ผักบงก็ป๊อดตัว ผักบงก็มีแต่ยอดงามๆมึงนี่ เด้ ผักบงกับมีแต่ยอดงามๆ ดอกกระเจียวก็กำลัง นั่นบ่ได้เก็บ บ่ทันมาพันแปลงกกอันนี้พี่น้องเป็นห่มใหญ่ค่ะกะลีพวกนี้ กกมะเฟือง มึงนี่ปลูกมันไว้กะเขียวคักแท้ๆตัดทิ่มอยู่กับปงล่ามออกพี่น้อง หน่อไม้ก็กำลังป่งหน่อทางในพู ป่งหน่อป่งเนงพอได้เก็บกินอยู่ ทางหลังเฮือน
วางล่มเบิดแล้ว
มะเฟืองล่มไปแล้ว มือว่างๆก็สิตัดอันนี้กับพี่น้องครัวหญ้าในสวนผักแล้วก่อน แต่ลำน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณที่มาให้กำลังใจขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีเฮงๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง